แน่ รู้นะว่าดูแลชอบใจ ชอบใจแล้วก็ติดตาม กดกระดิ่งและทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้พี่มาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ด้วย VPS นะครับ ในมือถือนะ สอนในมือถือนะครับผม ในคอมก็ไม่สอนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเล่นในมือถือกันนะครับผม อ่ะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปเช่า VPS ก่อน ซึ่งเว็บเช่า VPS นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม อ่า ก็แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมพี่เข้าไปในหน้าแรกก่อนนะ อ่าโปรไฟล์ไม่ใช่นี่เซิร์ฟเวอร์รอตอนแรกนะครับ ทุกคนสมัครอะไรมาเรียบร้อยนะครับ เว็บนี้เราให้ทุกคนกดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับอันเดี๋ยวพี่ใช้เมาส์ดีกว่า ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ก็กดที่สร้างเซิร์ฟเวอร์ตรงตรงนี้นะ ตรงเมาส์พี่นะ กดไปเลย แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วกด Windows Server นะครับ เลือกเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันนี้นะครับไอสองนี้มันต่างกันยังไง ก็คือต่างแค่ ยู ไอ นะครับผม อ่ากดเข้าไป เอาพี่เลือกเป็นอันนี้นะครับ แนะนำเลย ดูง่ายดีนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีให้เลือกแบบ เอ่อ เอ้ยทำไมมันหลอนๆโอเค มีให้เลือกแบบแพ็กเกจแล้วก็สร้างเอง หรือว่ากำหนดเองนะครับ อันนี้ แนะนำให้เลือกแบบแพ็กเกจนะครับ อืม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เลือกไปเลยครับผมว่าอยากได้ไหน ว่าจะเอาแพ็กเกจไหนนะครับ ที่พี่เปิดก็เป็นอันนี้นะครับผม ก็แพ็กเกจนี้ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้อยู่สำหรับเซิร์ฟไมค์ครับวอซีวอซีก็ ถ้าวอซีพี่เป็นแนะนำเป็นอย่างนี้นะครับเดือนละสามร้อยนะ อันนี้พี่เป็นอาชิรอนนะครับ ไม่ได้ใช้เลยหนักขนาดนั้นนะครับ แล้วทุกคนก็กดเลื่อนลงไปนะครับ แล้วกดเลือกนะครับ ว่าจะใช้เป็นวันหรือเป็นอะไรนะครับผมได้หมดเลยนะครับ วันละเก้าบาทนะครับผมอ่ะนี่นะ เราสามารถกดสร้าง อันนี้สมมติพี่เปิดเป็นนี้ กดสร้างปุ๊บมันก็จะได้นะครับ แต่ตอนนี้พี่อันนี้ point พี่สร้างไปแล้วนะครับ โอเค แล้วมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ กดมาเลย ตรงสามขีดบนนะครับ แล้วก็มาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็มาดูจัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วให้เราคลิกไปที่จัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับผม มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ กดเข้าไปจัดการเซิร์ฟเวอร์ ถ้าสร้างครั้งแรกนะครับ มันจะมีให้รอประมาณห้านาทีนะครับผม เซิร์ฟเวอร์จะเข้าได้นะครับ ก็กดไปเลย กดจัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปึ๊บ มันก็จะมีพวก เอ่อ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็จะมี username อ่า แล้วก็จะมี password นะครับ ไอ้พวกนี้จะเอาไปเชื่อมในเอ่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็พี่จะก๊อปไปเลยนะครับผม อ่ากดออกนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ โหลดแอปนี้มานะครับผม นี่นะแอปนี้ เนี่ยแอปที่เมาส์พี่ชี้อยู่เนี่ยแอปนี้นะครับ กดเข้าไป เออตอนแรกมันจะไม่มีไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยที่พี่อยู่นะครับ มันจะไม่มีนะครับ ให้เรากดที่บวกนะครับผม กดเข้าไป แล้วกดที่ Desktop นะครับ กดที่อันแรกนะครับผม ปรับ มันจะมีให้ใส่ ไอ พี นะครับ ช่องแรก แล้วก็ username นะครับผม ส่วนของพี่ก็จะเป็น อ่า ไอ พี ใส่ไปแล้วนะครับ username ก็ประมาณนี้ครับผม ใส่ username ไป มันก็จะอยู่ใน เอ่อ นี่ครับ มันก็จะอยู่ในนี้เลย มันก็จะมี username เรา copy username ใส่ไปนะครับ ตามปกติเลย นะ แล้วเราก็กด save ไปนะครับ อ่า แล้วเวลาเข้านะครับ มันจะมีให้ใส่ password นะครับ กดคลิกเข้าไปอย่างเงี้ย อ่า โอเค แต่อันนี้พี่ได้เอ่อทำการเชื่อมมาแล้วนะครับ มันก็เลยเด้งเข้าให้เลยนะสำหรับ วี พี เอส นะครับ แค่นี้ครับผม เราก็สามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับ อืม อันนี้มีคนเข้าอยู่นะครับ เอ่อ เพื่อนพี่เข้าอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่วิธีการรันเซิร์ฟเวอร์ใน วี พี เอส เดี๋ยวเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ อ่า ผมว่าน่าจะมีคลิปสอนอยู่หลายคลิปเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นแนวทางในการแนะนำเว็บ วี พี เอส ที่พี่ใช้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีการรัน วี พี เอส ในเครื่อง วี พี เอส อีกทีนึงอ่ะ วิธีการรันเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีไฟล์รันอยู่นะครับ ก็เอาไปดูคลิปคนอื่นเอาก็ได้นะครับผม อ่า ไว้เจอคลิปหน้าผม บ๊ายบายทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ